ทำแผ่นหนึ่งข้อง่ายใน 2 นาที สวัสดีครับพี่ต้น OpenDurian นะครับ วันนี้พี่จะมาเฉลยข้อสอบแผ่นหนึ่งข้อง่ายให้จบภายใน 2 นาทีครับอ่ะจับเวลาเลย ข้อนี้เนี่ยเป็นโจทย์ลิมิตนะครับที่ถ้าแทนค่าเข้าไปเนี่ยจะได้อยู่ในรูป 0 0 0 นะครับซึ่งก็คือหาค่าไม่ได้นั่นเองนะสิ่งที่เราต้องทำถัดไปคือไปดูว่าในพจน์ที่หาค่าไม่ได้เนี่ยมีตัวไหนที่ผิดสังเกตบ้าง มีตัวหนึ่งที่เราสังเกตได้ง่ายๆ ก็คือตัว square root x ลบ1นั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวที่ conjugate ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้เดาไว้เลยว่าใช้เทคนิค conjugate แน่ และเดาต่อได้เลยว่าตัวด้านล่างเนี่ยนะครับแยกตัวประกอบมาปั๊บจะต้องมีส่วนหนึ่งเป็นตัวเดียวกับด้านบนแน่นอนนะครับสิ่งแรกที่พี่จะทำคือแยกตัวประกอบตัวในวงสีส้มตัวนี้ครับอ่ะจับตัวนี้มาแยกตัวประกอบเป็น 2 วงเล็บครับวงเล็บหน้าก็จะได้ 3x แน่นอนนะครับวงเล็บหลังก็จะเป็น x แน่นอน คราวนี้ก็ต้องคิดละครับว่าเติมเลข 2 ไปไว้วงเล็บไหน ปรากฏว่าเติมไปด้านหน้านะครับเลข 1 อยู่ด้านหลังทำยังไงจะให้ได้ 3x กำลัง2ลบ x ลบ2ก็เติมลบไปด้านหน้านะครับเติมบวกเติมบวกด้านหน้า เติมลบด้านหลัง ก็จะได้เป็น 3x กำลัง2ลบ 1x แล้วก็ลบ2ถูกต้องนะครับแยกตัวประกอบรอบแรกเสร็จแล้วรอบถัดไปตัวที่เราต้องการจริงๆ คือแยกยังไงก็ได้ให้ได้ square root x ลบ1ซึ่งก็น่าจะมาจากวงเล็บนี้แหละครับไม่ยากเลยนะครับเห็นปั๊บก็แยกเป็น 2 วงเล็บได้เลยเป็น square root x ลบ1คูณอยู่กับ square root x บวก1ซึ่งถ้าคูณกลับไปเนี่ยนะครับก็จะกลับไปเป็นตัวเดิมด้านบนนั่นเองนะครับพี่ก็ลอกตัวด้านหน้ามานะครับเป็น 3x บวก2เสร็จแล้วครับตัวประกอบด้านล่างเราแยกตัวประกอบเรียบร้อย และมีพจน์ที่เราต้องการก็คือ square root x ลบ1ไว้ตัดกับด้านบนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นหลังจากนี้พี่จะขอลัดนิดนึงนะครับก็คือลบตรงส่วนนี้ออกนะครับแล้วก็มองว่าด้านหน้าเนี่ยด้านล่างเนี่ยแยกตัวประกอบเสร็จแล้ว แล้วลอกโจทย์ด้านบนมานะครับก็คือ square root x ลบ1แล้วก็ด้านหลังก็เป็น 3x ลบ2นั่นเองนะครับขอขยับไปทางด้านขวาหน่อย เติมคำว่าลิมิตลงไป x เข้าใกล้1นะครับถึงจุดนี้ก็ได้ตามที่พี่ต้องการแล้วก็คือต้องการที่จะตัด square root x ลบ1จากด้านบนออกนะครับกับด้านล่าง ตัดออกเสร็จปั๊บก็จะเหลือ 3 พจน์เท่าที่เห็น จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือแค่แทนค่าเข้าไปนะครับว่าแทนค่า 1 เข้าไปแล้วดูว่าจะได้คำตอบเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแทน 1 เข้าไปก็จะได้เท่ากับด้านบนเนี่ยก็เหลือพจน์เดียวนะครับก็เหลือ3คูณ1ลบ2ด้านล่างเนี่ยก็จะเหลือ3คูณ1บวก2นะครับแล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งก็จะเป็น square root 1บวก1นั่นเองนะครับตรงเนี้ยคิดเลขออกมาแล้วเนี่ยด้านบนจะได้ 1 ด้านล่างจะได้5คูณ2ซึ่งก็คือ 10 นั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบ1ส่วน10 หรือ 0.1 นั่นเองครับ ไม่ยากเลยนะครับ ข้อง่ายนี่มันง่ายจริงๆครับ